เป็นเหตุการณ์ความรักที่หลายคนพูดถึงเมื่อวานนี้ บางคนก็จะสมน้ำหน้าตาเขาน่าสงสาร
เออ
70 แล้วอ่ะคุณตา แล้วไปผูกข้อไม้ข้อมือสาวอายุ 19
คุณผู้ชมฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณตาก็บอกว่าเขาก็ทุ่มกับความรักครั้งนี้มากโดยบอกว่าโอ้ให้ทั้งหมูให้ทั้งไก่เห็นบอกว่าหมู50ตัวถูกไหมไก่อีก300แล้วก็เงินอีก 20,000 เป็นค่าสินสอดคุณผู้ชมฮะทุ่มไปหมดตัวเลยสุดท้ายแล้วปรากฏว่าสาววัย19ซึ่งไปผูกข้อไม้ข้อมือดันไปมีหนุ่มคนรักใหม่ซึ่งเป็นวัยรุ่นแล้วก็ทิ้งให้คุณตาเนี่ย
อ๋อ
บอกโอ้ยเราแล้วก็เลิกกันเถอะคุณผู้ชมฮะสุดท้ายแล้วต้นเรื่องปฐมบทเองวันนี้เนี่ยเราไปเจอกับทางด้านของคุณชูชาติคุณตาชูชาติด้วยคุณตาเองก็บอกนะบอกจริงๆแล้วเนี่ยก็รักพอรักกันเสร็จปุ๊บก็เลยตกลงกันซื้อทั้งโทรศัพท์ให้ iPhone 13 20,000 ซื้อหมูให้เลี้ยง50ตัว คุณตาชูชาตินะฮะแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากหมู50ตัวเปิดเป็นฟาร์มให้เลี้ยงเลยนะไก่อีก500โอ้ไม่ใช่300เนาะ
500 ตัวจ้า
500ตัวจนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีการบอกเหมือนกันนะฮะลงทุนไปมาผูกข้อไม้ข้อมือหลังจากนั้นอยู่กินกันได้ประมาณสัก5วัน ผูกข้อไม้ข้อมือเสร็จหลังๆสาว19ตัวดีคนนี้เริ่มเปลี่ยนไปแอบคุณตาไปหนีเที่ยวไม่กลับบ้านกลับมาอีกทีสว่าง คุณตาเลยบอกโอ้ทำแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้ซ้ำๆโทรหาอยู่บ่อยครั้งตอบว่า เลิกยุ่งกับหนูได้ไหม
เอา
เราเลิกกันเถอะ หนูเนี่ยไปมีแฟนใหม่แล้วแฟนใหม่หนูเนี่ยยังหนุ่มยังแน่น คุณตาบอกโอ้ยตาก็เป็นโรคเกาต์หวังจะฝากผีฝากไข้กับเด็กคนนี้ รักกันสุดท้ายดันไปมีผู้ชายคนอื่น
ลงทุนเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรก็ เลี้ยงหมู ก็รวมยอดก็ประมาณ 200,000 กว่าบาท
แล้วทำไมคุณตาถึงคิดว่าสาวคนนี้หลอกคุณตาคะ
ก็ ผมก็ไปอยู่เขาก็ ไปไม่ยอมเพราะเขา สั่งเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่แล้วเขาก็ เอาสั่งเอาหมูมาแล้วหมูไก่มาแล้วเขาก็หนีไป
นี่ฮะคุณผู้ชมแล้ววันนี้เนี่ยทางด้านของคุณตาชูชาติเนี่ยเห็นบอกว่า ไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.เมืองการุงด้วยนะฮะเพราะคิดว่าเนี่ย เด็กและก็ครอบครัวน่าจะมาหลอกเอาเงินของคุณตา
คือไปคุยกันกับทางฝั่งของเจ้าสาวอายุ 19 ปีเขาบอกทนอยู่ไม่ไหวคือจริงๆวัยก็ต่างกันมากนะ70 กับ 19 น้องผู้หญิงเนี่ยบอกทนอยู่ไม่ไหวตาชอบดูถูกบอกว่าเนี่ยเป็นคนชอบหาแต่เงินรู้สึกไม่เป็นอิสระแต่ง 5 วันก็เลยออกจากบ้านนี้ไปเลยล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมคะหลังจากที่ตาเนี่ยออกมาร้องกับสื่อบอกโอ๊ย ไม่รู้จะทำยังไงและเมียสาวก็ดูแลไม่ได้ซะด้วยจริงๆหวังจะฝากผีฝากไข้ใช่ไหมล่าสุดตาเลยกลับไปที่บ้านซึ่งจริงๆเตรียมเอาไว้เป็นเรือนหอเป็นรังรักแต่อยู่ได้แค่ 5 คืน
เอาเรือนหอ อ๋อเนี่ยเหรอ
หมู50ตัวใช่ไหม
ใช่
ฉันเอาคืนจ้ะ
ไก่อีก500จ้ะ
ไก่ขนไม่ไหวไหม ไก่เอาไหมขอแต่หมูไก่ไม่เอาไก่อยากได้เอาไปเลี้ยงไปไก่มันเยอะขนไม่ไหววันนี้เอารถมาขนหมู50ตัวคืนไปค่ะแล้วสินสอดก่อนหน้านี้ 20,000 ยกให้ ด้วยความรัก ยกให้สาว19เลยเพราะว่าทำพิธีอะไรไปแล้วก็ยกให้เป็นของขวัญเขาคุณผู้ชมแล้ววันนี้พาเดินดูเรือนหอเห็นบอกว่าเตรียมไว้กางเต็นท์เอาไว้ในบ้านด้วยนะเตรียมที่จะปิกนิกกับเจ้าสาวป้ายแดงนี่ ปิกนิกฮันนีมูน
ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ในเต็นท์
ไม่ได้ใช้ จะทิ้งเอาไว้ยกให้น้องผู้หญิงเขาอยู่จะอยู่กับใครก็ช่างวันนี้ฉันขอเอาหมูกลับบ้าน
ลุงเนี่ย
เห็นผมเอง
โอ้ยเก็บไปด้วยป่ะเนี่ยไม่ทุกอย่างทุกอย่างนี่ไม่ถึงว่าทุกอย่างค่าสินสอดค่าอะไรคุณตาไม่เอาคืนแล้วใช่ไหม
ไม่เอาแล้วให้เข้าไปให้หมด
ยกให้ลูกไอ้น้องน้องน้องหมดเลยใช่ไหม แล้วก็
เอาไว้ให้ไอ้ปัดมัน บอกไปแล้ว
แล้ว
เอ
เอาไว้ให้เด็ก
ส่วน แล้วลุงขอไอ้นี่อย่างเดียวใช่ไหมขอหมูกลับ 50ตัว
ๆของหมูอย่างเดียวครับ
นอกนั้นไม่ติดใจ
ครับไม่ติดใจ
ไอ้วงเงิน30,000น่าเหรอ พี่พอไหมให้เป็นตั้งเหนื่อยเขาสักหน่อยเนาะเพื่อให้ลุงเขาสบายใจเนาะ
คุณผู้ชมฮะแล้วทางฝั่งของสาว19เองวันนี้เราเจอกับคุณแม่ของน้องด้วยก็บอกเหมือนกันก็มาดูทางด้านของคุณลุงชูชาติมีการขนหมูไป50ตัวตัวเองก็บอกไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันกับเรื่องนี้ก็ต้องคืนเข้าไปส่วนเรื่องเงินเรื่องทองอันเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องทยอยใช้กันไป
ไม่แล้วป้าไอ้เรื่องสินสอดนี่มันก็ยังก็แล้วแต่ลูกสาวใช่ไหม
จ้าแล้วแต่ลูกสาว
แล้วคุณป้าได้มีส่วนอะไรกับลูกสาวบ้างไหมที่ได้เงินได้ทองอะไรกับลูกสาวบ้างไหม
ไม่แล้วก็ ทำทุกอย่างก็ตามใจเนาะ
อืม
อืม
ตามใจลูกอะเนาะ
ครับผมตอนนี้ติดต่อลูกสาว
ก็ไม่อยากขัด <laughs> ปวดหัว
ตอนนี้ติดต่อลูกสาวได้ยังพี่ ลูกสาวอะ
บ้ามันเล่นโทรศัพท์ไม่เป็น
อ๋อ
โอ้ยตายละ
นี่ จบกันด้วยดี
เห็นใจอ่ะ
ความรักไม่มีเพศไม่มีวัยแต่ถ้ามันต่างกันมากก็ต้องคุยกันดีๆนะฮะ